สวัสดีค่ะ พามาชมตึกสวยๆ วันนี้มาบ้านเพื่อนค่ะ เห็นตึกสวยๆเลยถ่ายให้ดู ตึกนี้คงจะเก่าแก่สมัยรุ่นหลุยนะคะ ไม่ได้ศึกษาอาจจะประมาณนั้นดูรูปรูปร่าง ตึกข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนาะ ไปต่อ นี่คือสถานีรถ รถไฟฟ้าค่ะ วันนี้เลยไม่ได้ขับรถมา นั่งรถไฟฟ้ามาบ้านเพื่อน ขากลับจะเดินไปซื้อเคบับ นี่คือปั๊มน้ำมันเอสโซเหมือนบ้านเรานะคะ แต่ไม่มีอ่ะคนเติมนะคะ เขาให้เราเติมเองค่ะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เลยไม่ได้ขับรถมา ขึ้นรถไฟมาค่ะ ช่วงโอลิมปิกรถติด รถติดมา อุ้ยพูดก็ไม่ชัดขอโทษนะคะ เนี่ยค่ะ ปั๊มน้ำมันเติมเอง เราก็เสียบบัตร แล้วก็จะมีอันนี้เป็นดีเซลก็จะเป็นหนาโซล่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเก้าห้าแปดห้าอะไรเงี้ยค่ะเห็นไหมจะเป็นซุปเปอร์ เสียบบัตรแล้วก็เติมเองค่ะ ที่นี่ช่วยเหลือตัวเอง นี่ก็เป็นราคาน้ำมัน กาซวลข้างล่างก็คือ หนึ่งจุดหกเก้า สตางค์ แล้วก็ตามตามกันไปรถไฟไม่มาวันนี้ รอช้า หิวค่ะ จะพาเดิน จะพาเดินไปซื้อเคบับ เดินไปด้วยกันนะคะ ถนนเส้นนี้จะเป็นหนารถไฟฟ้าที่วิ่งบนข้างบน อ่า เพื่อบริการ ให้ประชาชนเขานี่แหละค่ะ คนทำงาน เพื่อไม่ให้ใช้ ใช้รถ ใช้ถนนเยอะ เมื่อก่อนถนนเส้นนี้จะเป็นสามเลนนะคะ ฝั่งนี้สามเลน ฝั่งนู้นสามเลน ตอนนี้เขาก็จะลดเหลือสองเลน ฝั่งนู้นก็สองเลน แล้วก็ไม่ให้มี นี่ค่ะ ไม่ให้มีริมฟุตบาทเดินเห็นไหมคะ เนี่ยสองเลนเนี่ยเล็กหน่อยเดียวนะ เห็นไหม เล็กหน่อยเดียว แล้วก็นั้นเป็นสถานีไฟฟ้า ฝั่งนั้นก็สองเลนเหมือนกัน เอานั่นมาละรถ มาก็ช่วยไม่ได้หิวจะไปกินก่อน <laughs> พอดีมีร้านเคบับ เนี่ยค่ะรถไฟฟ้า สายนี้เพิ่งจะเปิดวิ่งไม่นาน อุ้ย เขาสูบบุหรี่ก็เหม็น ปกติ ปกติที่นี่ กฎหมายเขาออกมาแล้วว่า หนึ่ง ไม่ให้สูบบุหรี่บนรถ ไม่ให้ ถ่ายหรือเล่นโทรศัพท์บนรถ แต่เลทำค่ะ แอบทำ แอบทำ นี่คืออู่ซ่อมรถ ถ่ายมากไม่ได้ แล้วคนเดินบนถนนเขาไม่ให้สูบบุหรี่ค่ะ เหมือนเราไม่สูบ คนอื่นสูบ พอเดินผ่านเรา เราได้กลิ่นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหม็นเนาะ นี่เป็นที่ชาร์จ เป็นไฟฟ้าที่ ไว้บริการชาร์จ ชาร์จแบต แบตหมดก็ มาจอดชาร์จได้ริมถนนอย่างเงี้ยค่ะ นี่คืออยู่ในปารีสนะคะ จะมีประมาณนี้ค่ะ จะว่าในปารีสไหมที่นี่ก็เขตปริมณฑลค่ะ ออกมานิดนึง ก็จะมีที่อย่างเงี้ยค่ะ ใช้แบตนี่ก็ใช้บัตรอย่างเดียว ไม่มีหยอดเหรียญ นี่ค่ะ ใช้บัตรอย่างเดียว ไม่มีหยอดเหรียญ สำหรับรถที่ใช้แบตนะคะ แต่ถ้าต่างจังหวัดสำหรับรถใช้แบตเขาจะอยู่ตามปั๊มค่ะ นี่ก็เป็นวันที่ทิ้งขยะ ขยะเหลืองก็ ขวดขยะฟ้าก็ ขยะอาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะ ขยะดำ ขยะขวดอย่างเงี้ยค่ะ ขยะหญ้าเขาก็จะแยก ถ้าไม่แยกเวลาเขามาเก็บขยะเนี่ยพนักงานเก็บขยะเขารู้นะเวลาเขาเทว่าว่าถังขยะเนี้ยคือของใครบ้านไหนส่งจดหมายมานะคะ ปรับค่ะ รู้สึกจะเจ็ดสิบห้ายูโรหรือเท่าไหร่เนี่ย ก็ต้องพยายามแยก เนี่ยค่ะดูเลนรถ สองเลนเนี่ยเล็กๆแต่ถ้าเป็นบ้านเราทำได้เลนเดียวค่ะ แต่ที่นี่ไม่เขาวิ่งได้สองสองคันอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะเห็นไหม สองเลน เห็นไหม จะสีกันไปอยู่แล้ว อุ้ยไกลเหมือนกันนะ แต่จริงๆแล้วคนเมืองปารีสนี้คือทำงานแข่งเอเดินแข่งเวลาแข่งรถไฟ จะเดินเร็วมาก ตัวเลเองเลก็เดินเร็ว แต่วันนี้หิวเลยเดินช้า เนี่ยค่ะร้านเคบับ จะเป็นประมาณนี้นะคะ อุดปากดง เนี่ยค่ะ จะกินเคบับละ Bonjour. Je peux prendre une vidéo comme ça? Je pouvais.
Un grec sauce.
ร้านเคบับ
Ketchup, samurai, mayonnaise, adrien,
Mayonnaise.
ketchup, mayonnaise, salade, tomate, oignon.
Ouais, non, sauce oignon.
Place.
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสำหรับคนตุรกีที่เขา Oui, monsieur, monsieur.
Bonjour madame.
Moi, je voudrais une assiette.
Assiette grecque.
Oui,
Ok, emporté.
euh, oui, s'il vous plaît.
Ok.
Je voudrais pas le, oui, oui, le frite.
Du frites, du blé, du potage.
Le, voilà, oui.
Sauce. Qu'est-ce que vous voulez comme sauce?
Oh, oui, la sauce à poivre,
Sauce poivre, ok.
s'il vous plaît. Et après, quelque chose un peu épicé.
Ok.
Ah, je voudrais aussi piment.
Ok, madame.
Oui, s'il vous plaît.
Excuse-moi. Excuse-moi. Elle va tomber là. C'est où ça va tomber, non? La canette.
Comment?
Elle va tomber la canette après.
C'est tous le même prix.
Hein?
Non mais la canette après va tomber.
Non, vous faites comme ça, là, je crois.
Ah, ok.
Non?
Pour là-bas, doucement.
Là, là, c'est là. Voilà.
Voilà.
<laughs>
S'il te plaît, monsieur.
Attends, je vais aider. Je vais donner la coup de main.
Ça va toi? Ça fait longtemps, là.
Ah merci.
Hop là.
Merci.
Ça va alors. Et quoi, qu'est-ce que tu veux? Quelle taille? Petite, moyenne, grande.
อ๋อ นี่จะมีน้ำ มีโคกา
Manger à la maison? Ah bon?
อ๋อ นี่เป็นยาอู นี่เป็นนมเปรี้ยวนะคะเนี่ย
Sauce, tu veux à côté? En deuxième?
เป็นนมเปรี้ยวของมาจาก ตุรกี อร่อยด้วย เป็นดีต่อสำหรับสุขภาพด้วยนะคะ ขอโชว์ก่อนนะคะ
Pardon, excusez-moi.
Allez, John.
ไส้กรอกนี่ใส่เป็นเนื้อแกะไก่ Combien?
Avec boisson?
C'est là.
Ok, ça fait treize euros au total.
Euh, euh, je voudrais. Euh, il n'y a pas les pailles.
Si, si, comment il n'y a pas? Comment il n'y a pas de paille?
<laughs>
Voilà, tout de suite, madame. Voilà.
Merci.
On va le changer avec toi. Oh, attendez. Tiens.
Merci, monseigneur.
Merci.
Je fais les poules pour vous. นี่ค่ะ นี่คือเมนูนะคะเนี่ยที่เราจะเลือกกิน มีเป็นแซนด์วิช
Bruschetta.
เป็นแฮมเบอร์เกอร์
Ok.
เก้ายูโรแปดยูโรหกยูโร
Un verre,
แล้วแต่เราจะเลือก
Verre, tout de suite, madame.
Ouais, s'il te plaît, merci.
นี่เดี๋ยวเอา
Oui, mayonnaise, mayonnaise.
เป็นนมเปรี้ยว
Mayonnaise. Aslında güzel
อร่อย
Merci à toi.
เดี๋ยวดูพริกทอดนะคะ เดี๋ยวเคยลงคลิปคลิปพริกทอดไปครั้งหนึ่ง อร่อยมาก เลยก็ได้มาจากที่
Voilà, juste mayo, hein.
Merci bien.
ร้านเคบับที่
Bon appétit.
Merci. T'as mis du sel?
เนี่ยค่ะ
C'est bon?
Ça, il y en a sur la table, cousin. Il y a du poivre, il y a du sel là-bas, tout.
อืม
Je dis rien.
Ok. S'il vous plaît, cousin.
Pardon.
Bonjour.
Prends un grec.
Une sauce?
Mayonnaise tomate.
Mayonnaise juste tomate.
Non, mayonnaise complet.
Mayonnaise complète.
Ouais.
Ok, sur place, emporter.
N'importe, n'importe.
เขาจะเป็นเนื้อให้มาดู
On porte avec.
โอ้เห็นไม่เห็นเลยตอนนี้เอาไม่เห็น <laughs> จะให้ดูเขาหั่นเนื้อสัก หน่อย
Une bouteille de coca, c'est combien?
Avec bouteille coca, ça fait onze euros.
จะเป็นเนื้อเนื้อวัวป่ะเนื้อวัวเนาะเขาก็จะหั่นให้มัน
Merci.
สุก แล้วก็จะรูดรูดเอาเหมือนเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
Un sac, s'il vous plaît.
เพื่อที่จะใส่จานให้เรา
D'accord.
Et voilà. T'as besoin d'un gobelet là-bas, je prends.
Non, non, c'est bon.
Je voudrais cuillère ou fourchette aussi. Merci.
Oh, le bel.
C'est combien pour les pigments? C'est vrai. Oh ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Aujourd'hui, c'est bon, aujourd'hui gratuit.
<laughs> Merci.
Aujourd'hui gratuit.
Merci ขอบคุณค่ะ
Aujourd'hui, ben. Ouais. Cuillère, fourchette, cuillère, paille.
ค่ะ โอ้
Et voilà.
Super merci les pouces bleus.
Bon appétit. Merci.
Merci ค่ะ บ๊ายบาย เนี่ยค่ะ ได้มาละ แต่ว่า เมื่อกี้ลืมแกะให้ดูเนาะ ไม่รู้จะไปแกะตรงไหน อุ้ยนั่นรถไฟ รถไฟมาอีกแล้ว อุ้ยผ่านมาหลายคันมาก เดี๋ยวจะหาที่ที่แกะให้ดู เดี๋ยวต้องไปวางตรง ตรงนู้น จะแกะเคบับให้ดู ว่าน่ากินแค่ไหน เมื่อกี้ไม่ได้เอา คิดไม่ทันเนาะ คิดช้า น่าจะถ่ายอยู่บนโต๊ะเขา อย่างนี้ที่นี่ก็จะเป็นที่เล่นโลโต้อย่างเงี้ยค่ะ เล่นตาบะ มีอยู่ที่นี่ถ้าเป็นถ้าเป็นบาร์หรือว่าจะเล่นโลโต้ได้ ซื้อตัวขูดได้เล่นม้า ม้าแข่งนะคะ ทุกอย่างเป็นที่นี่ จะว่าเสรีไหมเขาเสียภาษีแล้วเขาเขาเล่นนี้ ไม่ใช่เป็นแบบใต้ดินนะคะ เป็นเป็นแจ้ง แจ้งอ่า Rerai หมดทุกหมดทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ เราสามารถ ซื้อโลโต้ได้แล้วก็ อ่า เล่นม้าแข่งนะคะ ม้าแข่งอะค่ะ เล่นได้แล้วก็ยืนเฝ้าทั้งวัน นี้ถึงที่แล้วจะ อ่ะ ซูมมาใกล้ จะแกะให้ดูนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงหรอกแต่ว่าจะแกะให้ดูก่อน ว่ามีอะไรมั่ง นี้สิบสามยูโรนี่คือนมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยว เลยชอบกิน แล้วเวลาเราซื้ออะ เขาจะให้ขนมปังมาด้วยนะ เนี่ยค่ะ ขนมปังอย่างเงี้ย อร่อยมาก นุ่ม น่าทาน อร่อยมาก หอมไหมคะ กลิ่นหอมไหมคะ อืม หอมปังค่ะ หอมหอมหอม น่ากินมากนะคะ เลยวางไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเลยวิ่งขึ้นรถแล้วจะ จะไม่ทัน หรือบางครั้งอาจจะไม่วิ่ง มีที่นั่งตรงไหนจะนั่งกินก่อนหิวมาก วันนี้แบบลุยๆค่ะ นี่เห็นไหมคะ เขาจะมีเนื้อที่ยะย่างเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ยาวๆอะค่ะ ใส่กับไฟเนาะ แล้วก็ อุ้ยพูดแล้วหิวข้าว เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบเขาเอามีดขูดขูดแล้วก็จะเป็นเนื้อชิ้นเล็กๆเนาะค่ะ แล้วก็นี่เป็นพริกค่ะ เป็นเฟรนช์ฟราย นี่ก็เป็นพริกขอเขาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีข้าวด้วยนะคะ ข้างล่าง เลยอ่าเขาให้ช้อนเลยมาไม่รู้อยู่ที่ไหน เมื่อกี้มีช้อนมาด้วยนะคะ จะให้ดูนะคะ จะเป็นข้าวบาเล่บาเล่ค่ะ ที่นี่เขาเรียกว่าเบรเห็นไหมคะ นี่เป็นข้าวบาเล่นะคะ เป็นข้าวของที่ที่ที่ประเทศตุรกีกิน อร่อยนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บนะแซ่บแซ่บอืม หิว น่าทานมาก โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ เราจบไว้ตรงนี้ น่าทานใช่ไหมคะอุ้ยน่าแซ่บน่าแซ่บแต่ก็สู้ข้าวกับพริกปลาร้าบองเฮาบ่ได้ แต่ว่าหากินไม่ได้เลยวันนี้ <laughs> โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ กดติดตามและรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจะพาไปเล่นโลโต้ค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ